ก็ได้อะมานั่งมานั่ง เดี๋ยวผม
นั่ง
ขอหยิบน้ำก่อนหยิบน้ำก่อน โอเคพี่ก็นั่งนี่นะนั่งนี่แหละนั่งนี่
อย่าล้อกันนะมึง
ครับ ครับพี่ครับนั่งลงพี่นั่งลง
อย่ามาแตะกู
จับไม่ได้เลยนะโอเคพี่นั่งเนาะ
เดี๋ยว
พี่ไม่นั่งอ่ะ
เรื่องกูจะทำไม มองนะ
ใจเย็น ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ย
เฮ้ยแล้วรอบนี้
โอ้
อาปากมึงมา อาปากมึง พี่ พี่ พี่
เอาไอ้ตั้ม
ฮะ สวัสดีครับผม ตั้ม TUM ครับทุกคน ซึ่งนี่นะทุกคนผมก็เข้ามาอยู่ในป่านะก็วันนี้ทุกคนผมจะตามไอ้เจ้าเด็กเลี้ยงแกะนะก็คือตามหามันนะเพราะว่าลูกไอ้โผนนะลูกไอ้โผนนะได้ปล่อยหรือว่าแก้มัดของ เจ้าเด็กเลี้ยงแกะไปนะที่เรามัดกับลุงเกาไว้แล้วก็ตอนนี้ทุกคนผมมาเป็นเวลา3 โมงเกือบจะ4 โมงแล้วนะทุกคนไม่รู้ว่า ผมจะเจอมันหรือเปล่าผมจะมายังที่เก่านะที่ผมเจอมัน รอบน่าจะรอบแรกนะที่มันโดนอะไรนั่นน่ะน่าจะรอบแรกเลยก็อยู่ มันต้องขึ้นเขาเสร็จแล้วก็อ้อมไปฝั่งนู้นนะก็ไกลอยู่ทุกคนงั้น ก่อนจะเข้ามารับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะทุกคนไปรับชมคลิปกันโอ้โหทุกคน ยุงเยอะมากๆเลยนะ มากๆเลยอะ เนี่ย รอบที่แล้วผมขึ้นช่องนี้แหละแล้วก็ เอียงไปฝั่งขวาแล้วก็ลงไปเจอมันเลย รอบนี้ผมก็จะไปทางเดิมเลยนะ ถ้าเจอรอบนี้คือตอนนี้คือ น้ำมนต์ยังอยู่ในกระเป๋าผมเลยนะ ก็คือน้ำมนต์ของพระครูวิมลนะ ผมได้ไปขอเขามานะ ถ้าเจอนี่คือผมจะให้กินเลย ไม่รู้ว่าจับกอกอะถ้าไม่กินก็ซาใส่เลยนะเผื่อว่าจะออกนะ น่าจะมีอะไรสิงร่างอะ ก็คือผมงงก็คือไอ้โผเนี่ยนะมันบอกให้ลูกมัน มาแก้คือมันบอกว่าเป็นลูกน้องพ่อมันนะ ผมว่าน่าจะเกี่ยวกับไอ้โผอะไรสักอย่างหนึ่งอะ <coughs> โอ้ยุงฝั่งนี้นี่คือ ผมบอกยุงเยอะนะ ยุงเยอะเลยแหละ ดูป่าแบบไม่ค่อยดิบชื้นนะแต่ยุงนี่คือแบบ ไม่รู้นะทุกคนเยอะได้ยังไง ที่ผมไม่ชอบเลยอะ ยุง ตรงนี้เลยตรงที่ มันเคยคุยกับผมนะแต่ผมขออนุญาตเช็ดกล้องนะทุกคนเพราะว่า มันเบลอมากๆเลย โอเคได้แล้วนะ ก็สว่างขึ้นมานิดนึงอุ้ยแต่ยุงเยอะ ผมก็ เดินไปตียุงไปด้วย ไอ้แพะ ถ้าเรียกชื่อว่าแพะนี้มันคง ไม่ตอบกลับมาแน่นอนเพราะว่ามันน่าจะไม่ใช่แพะแล้วใน ร่างมันนะ แต่ผมจะลองเรียกดู แพะ แพะ เมื่อกี้ทุกคนได้ยินเสียงเหมือนผมไหม แพะ ผมได้ยินเสียงด้านนู้นอะ ไม่รู้ว่าเป็นเสียงของอะไรนะตอนที่ผมเรียกว่าแพะแล้วก็ เสียงตอบรับก็กลับมาเลย แบบมันตอบกลับมาแต่ไม่รู้เป็นเสียงยังไงนะ ได้ยินแบบไม่ชัดเท่าไหร่ เดินตามไปดูกัน เมื่อกี้เสียงคนได้ยินด้านหน้านี้แหละ แพะ ไม่รู้ทุกคนได้ยินไหมแต่ผมได้ยินนะ เหมือนตัวอะไรร้องเลย แพะ แพะ ฮะ ได้ยินชัดไหมทุกคนผมได้ยินชัดมากๆเลยนะ เสียงอยู่บริเวณนี้แหละ แต่มันไม่ใช่เสียงพูดเสียงนะมันเป็นเสียงร้องทุกคนไม่รู้ว่าเป็นเสียงสัตว์หรือเปล่า แต่ผมจะลองเรียกครั้งหนึ่งนะ เอาให้ชัวร์ๆเลยเพราะตอนนี้ผมจะมองแล้วว่าเสียงอยู่ตรงไหนแพะ แพะ เสียงเบานะทุกคนแต่ผมไม่ค่อยรู้ว่าอยู่ตรงไหนแต่อยู่ บริเวณนี้แหละแพะ เสียงอยู่บริเวณนู้นนะ ไป เบาๆก่อน เสียงไม่รู้เสียงอะไรร้องนะแต่เป็นเสียงแบบ มันไม่ใช่เสียงพูดนะโดนเป็นเสียงร้องอะ แพะ เสียงตรงนู้นนะแพะ ผมได้ยินเสียงมาจากทางนั้นนะ ไปดูกันเลย โอ้ยยุงเยอะว่ะ แพะเอ้ย
ไม่เคย
ฮะ ใครอะ ใครอะ เฮ้ยใครเนี่ย เฮ้ย ใครวะเห็น โอ้เจอแล้วทุกคน ไอ้แพะ
ไอ้หน้ามึงอะ
เจอแล้วนะ ทำอะไร
เล่นเหรอ
หักไม้ด้วยนะ ทำอะไร ไอ้แพะอยู่ไหน ไอ้แพะมันไปไหนตอนเนี้ย
มาถามกูเพื่อนเล่นเหรอ
ไอ้แพะอยู่ไหน
อย่าเสือก
กินน้ำเปล่า
กินตีนกูเปล่า กินปัด
กินน้ำเปล่า เผื่อหิวน้ำนะเอา น้ำเปล่าไม่ได้กินได้ กินเปล่า
กูเพื่อนเล่นเหรอ
โอเคโอเค
ไปก่อนเต้น
ไม่กินน้ำเหรอ
ไม่ได้
ไม่ต้องไปไหนนะมึงคุยกูแป๊บนึง
มึงไม่ต้องยุ่ง
ผมจะเอาไงดี
อย่าเสือก
แต่ตอนนี้อ๋อทุกคนผมคิดออกแล้ว ผมจะ ใช้อันนี้แป๊บนึงนะ เดี๋ยวว่านี่ ผมใช้เหล็กไหลได้ไหมทุกคน เห็นปะ
ทำเหี้ยเลย
อะไร ไม่ได้ทำอะไร เห็นไหมทุกคนผมจะลองใช้นะ
มึงอย่าล้อกันนะมึง
ไม่กิน
ฟันหลุดแล้ว
เอ้ยนั่งลงนั่งลงนั่งลงคุยกันก่อนคุยกันก่อน ลูกพี่ชื่ออะไรเนี่ย
เพื่อนเล่นเหรอ
เอาไงดีทุกคนเดี๋ยวรอมันเผลอก่อนนะ
มองเลย
คุยกับมันก่อนคุยกับมันให้มันตายใจนิดนึง เป็นไงบ้างเนี่ย สบายดีป่ะ
แต่แล้วเนอะ
ขอโทษขอโทษ แล้วใครปล่อยนะรอบที่แล้วอ่ะใครไปปล่อย ผมรู้นะใครปล่อยอ่ะ
เรื่องของมึง
โอเคโอเคเรื่องของผมนะ ถือว่าเก่งนะมีคนไปปล่อยได้สุดยอดสุดยอดเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมถือว่า มีเพื่อนมีมิตรดีนะ มีคนช่วยเหลือดี ได้ได้
มองหน้ากูทำควยเลย
ผมไม่ได้มองผมไม่ได้มองคุณพี่เลย
อยากตุยเหรอ
อะไรนะพี่ เออ คุณพี่เดี๋ยวผมเข้าไปคุยหน่อยได้ไหมอ่ะ นิดเดียวคุยเล่นกันได้ไหม
อย่าล้อกันมันหมานะมึง
เฮ้ยผม
เต็มกิ้งนะกูบอกไว้ก่อน
อ๋อได้ครับได้ ผมไม่ใช่อย่างนั้นอ่ะ ผมอีกแบบหนึ่ง ผมไม่รอบกัด
ก็ดี
ผมไม่แอบกัดผมไม่ทำอะไรหรอกผม
ไหนกูรู้
ถ้าจะทำก็ทำตรงๆเลยทำต่อหน้าเลยไม่รอบกัดแบบพวกพี่หรอก ไอ้หยอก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 
ตันอย่ากดตีนนะมึง
หยอกเล่นพี่หยอกซื้อ
อย่าล้ำเส้น
<laughs> อย่าหลามเส้น โอเคพี่ขีดด้วยเลยผมจะได้ไม่เข้าไป อ๋อเข้าไปไม่ได้ใช่ไหมตรงนั้นอ่ะ
ขาดนะมึงกูบอกไว้ก่อน
อ๋อถ้าเข้าไปตรงนั้น
เข้ามา
เข้าไปตรงนั้นไม่ได้เหรอ
ได้กูใส่กระถา
โอเคไปทางนี้
ที่มันลงมาเตอแต่มา
เดี๋ยวผมไปทางนี้นะ
เฮ้ย
เอาพี่ขี่แค่ตรงนั้นไม่ใช่เหรอ
ต่อยน้ำนะมึง
นั่งตรงนี้พี่นั่งคุยกันนั่งคุยกัน
นั่ง
พี่นั่งก่อนพี่นั่งก่อนพี่นั่งก่อนพี่
มึงตีนกูเหรอ
ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็น นั่งก่อนโอเคนั่งใจเย็นใจเย็นนั่งก่อนนะ นั่งก่อนสิพี่
ใช่เพื่อนมึง
นี่ผมนั่งก็ได้อ่ะมานั่งมานั่ง เดี๋ยวผม
นั่ง
ค่อยหยิบน้ำก่อนหยิบน้ำก่อน โอเคพี่ก็นั่งนี่นะนั่งนี่แหละนั่งนี่
อย่าล้อกันนะมึง
ครับ ครับพี่ครับนั่งลงพี่นั่งลง
อย่ามาแตะกู
จับไม่ได้เลยนะโอเคพี่นั่งนั่งนั่ง
เดี๋ยว
พี่ไม่นั่งอ่ะ
เรื่องกูจะทำไม มองนะ
ใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เฮ้ย แล้วเรานี้ อาปากมึงมา
อ้าว
อาปากมึง
อ้าว อ้าว
อมเข้าไปอม
อ้าว
อมอม
อ้า
มึงอย่าคายนะมึงอย่าคายนะ
ว อ้าว อ้าว
มึงห้ามคายเลยมึง จะกินน้ำไหม
ไม่เก่ง ไม่เก่ง
อะไรนะ
กูไม่เก่ง
มึงกินดูมึงกินดูมึงกินกินเปล่า นิ่งๆเลย นิ่งไปแล้วนะ พอเก็บน้ำก่อน มันอมไว้อยู่นะตอนนี้ทุกคน เก็บน้ำ รอดูอาการมัน สลบนานเหรอวะ นิ่งเลย ผมสะพายกระเป๋าลอยดีกว่าไม่ค่อยไว้ใจเท่าไหร่ แต่ตอนนี้คือเหล็กไหลผมนะไม่ได้อยู่ในตัวผมแล้วนะตอนนี้ก็คือมันอมไว้อยู่ทุกคน เฮ้ยทำไมนิ่งนานจังวะ เฮ้ย พี่ พี่ พี่
เอาไอ้ตั้ม
ฮะ ใครเนี่ย
จำกูไม่ได้เหรอ
ไอ้แพ้เหรอ
เออ
เฮ้ย
เดี๋ยวปวดหัวจังวะ
จริงดิ
เกิดอะไรขึ้นวะไอ้ตั้ม มึงเล่ามาดิ ปวดหัวจังวะ
ไม่ ไอ้นี่ชื่อว่าอะไรนะ มึงชื่อว่าอะไรมึงชื่ออะไร
กูชื่อแพ้
แพ้อ๋อ ให้ผมมาถามครับ อะไรดีวะไม่มีอะไรถาม มันออกไหมแล้วเหรอ แล้วเจอเหล็กหรือว่าหินอะไรในปากไหมเมื่อกี้
ทุยไปไหนอ่ะ
ฮะ
ทุยไปแล้ว
เหรอ
เออ
อยู่ไหนอยู่ไหน
นะ
เอ้ยนี่แพ้จริงดิ
เออกลับมาแล้วไง
ไปไหนมา
ไปเที่ยวมั้งไอ้ห่า
ไหนดูดิไหน
ยังไม่รู้เลยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
อะไรนะ
ยังไม่รู้ที่ไหนเกิดอะไรขึ้นไหนฮะ
ใช่เหรอ
เออ
ไหนดูดิ เออว่ะ
มันตีนปันเหนียวไอ้ห่าเลย
ใช่อันนี้ไม่รู้เลยเหรอ จะไปไหนเนี่ย เมื่อกี้ทุยตรงไหน
ทิ้งไปข้างล่างแล้ว
หายแล้วมั้ง หิวข้าวป่ะ
ปวดหัว ปวดหัวจังวะไอ้ตั้ม เกิดอะไรขึ้นวะมึงเล่ามาดิ
ไปออกจากที่นี่ก่อนไป ไปไอ้แพะลุกขึ้น ไป เฮ้ยแปลกนะทุกคน รู้สึกยังไงบ้างวะตอนนี้ ฮะ
อร่อยไหมฮะ ปวดหัวปวดหัว
เฮ้ยทุกคนผม มันออกไปแล้วเหรอวะ ตอนแรกไม่ใช่อย่างนี้นะเอ้ยไปไหนเนี่ย
กลับบ้านกูไง
นะ เอากลับบ้านเหรอ
เออ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเดินดีๆเดินดีๆ เฮ้ย นี่คือผมยังงงอยู่เลยนะทุกคน เมื่อตะกี้มันยังอีกคนหนึ่งเลยแล้วก็มันสลบไปแล้วก็ หรือว่าไอ้คนที่สิงร่างออกไปฮะ โอ้โหไอ้นรก กวนตีนจะตดด้วยนะ น่าใจแพ้จริงเนี่ย
เจอกันเว้ย
เออโอเคโอเคโอเค โอเคนะ ไอ้แพ้จริงดิทุกคน ไหนผมก็หาเหล็กไหลผมก่อน เมื่อกี้บอกมันคายเหรอ ปวดหัวเลยหายนี่จบเหมือนกันนะเนี่ย เมื่อกี้ผมเห็นมันคายอยู่บริเวณนี้แหละ คือผมยังงงนะ แล้วคือมันจะกลับมาในร่างเดิมอีกหรือเปล่าวะ แบบร่างที่ผมเจอเมื่อกี้ แล้วตอนนี้คือลุงอะไรนะลุงเก้าผมก็ไปตามหมอผีแล้วด้วย คือผมแค่ใช้เหล็กไหลนะทุกคนแต่ตอนนี้คือเหล็กไหลหาย เหล็กไหลนั่นน่ะนะหายเลยผมเห็นมันคายบริเวณนี้แหละ หาแป๊บนึง หายนี่จบเลยนะทุกคน นี่ลองใช้ครั้งเดียวแล้วก็หายนี่คือถือว่าอะไรเป็นอะไรที่พลาดอยู่นะผมบอกเลย เฮ้ยหายจริงนะทุกคนผมบอกเลย ไม่มีอ่ะ มีแต่หินนะ หรือว่ามันเป็นหินไปแล้ววะ ไม่น่าใช่ จบกันครับ โอ้ไม่ใช่หรอก ผมหามองแต่ดำๆนะ หายจริงผมบอกเลย ผมเห็นตอนมันคายอยู่ทุกคนแต่แบบมันคายแบบ ทุยลงไปข้างหน้ามันเลยแล้วก็ นี่คือตรงนี้นะเพราะว่ามันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมล่ะแล้วก็มันคายมาตรงนี้ แล้วตอนนี้คือไปไหน หรือว่าผมกวาดมานี่หมดแล้ววะ ไม่ใช่มันก็ต้องเจอดิเพราะว่าเม็ดก็ไม่ใช่เล็กๆนะเม็ดใหญ่อยู่ใหญ่กว่านิ้วโป้งอีกนะผมบอกเลย จบทุกคน จบแล้วนะ ไม่เป็นไร ก็ถือว่าได้ใช้งานไปแล้วถือว่าแพ้น่าจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วแหละ นะก็ถือว่า ได้ถือว่าดีอยู่ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมออกจากที่นี่ก่อนนะผมยังงงอยู่เนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาหามันดีกว่า พรุ่งนี้มาคุยกับมันเผื่อจะได้มันจำอะไรได้สักอย่างหนึ่ง โดนเกือบอาทิตย์อยู่นะที่แบบ เดี๋ยวไปก่อนนะทุกคนเดี๋ยวนี้ค่อยมาหารอบหนึ่ง เดี๋ยวเรียกพวกมาช่วยหาดีกว่าแม่งเสียดายอยู่นะทุกคน เสียดายอยู่ผมรู้สึกเสียดายอยู่เนี่ย เดี๋ยวผมจะจำไว้เลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาหาต่อทุกคน งั้นก็เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน ก็ถือว่าโชคดีเลยนะคลิปนี้ที่ไอ้เจ้าแพะมันกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะผมรู้สึกแบบดีอยู่นะทุกคนแต่ ถ้ามันต้องเสียเหล็กไหลกับให้แพ้กลับมาเป็นเหมือนเดิมผมยอมเสียดีกว่า แต่ก็ไม่เป็นไรทุกคน งั้นก็ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับขอตัวลาไปก่อนครับทุกคนบ๊ายบายครับ